สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้นะคะเราก็มาดูกันนะคะว่าแหม่มกับพี่นัทนะคะไปตลาดนะคะแหม่มนัท go to market นะคะคุณผู้ชมว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะอันนี้จะเป็นหมูนะคะเป็นหมูสามชั้นหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเอาไปไว้ตรงเอาจานมาใส่ก่อนหมูสามชั้นหั่นเรียบร้อยนะคะราคาน่าจะประมาณไม่เกินห้าสิบบาทค่ะซื้อน้ำมาด้วยค่ะอันนี้เขาลดราคาเหลือสิบหกบาทนะคะซื้อน้ำยาล้างจานมาให้พี่นัทด้วยนะคะถุงละเก้าบาทค่ะของโปรนี่นะคะน้ำยาเก้าบาทซื้อแชมพูและครีมนวดมาด้วยค่ะคุณผู้ชมแบบว่าใช้แบบธรรมดาง่ายๆสบายๆนะคะแล้วก็จะมีเป็นน้ำหอมปรับอากาศนะคะดับดับกลิ่นนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อันนี้ซื้อไวตามิลด้วยค่ะอันนี้ซื้อไวตามิลมาแพ็คหนึ่งแปดสิบเก้าบาทนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ซื้อถุงด้วยสี่บาทซึ่งจริงๆแบบไม่อยากซื้อถุงเลยนะคะแต่แบบไม่ได้เอาถุงเพิ่มไปนะคะเอาไปแค่ใบเดียวนี่ก็ล้นแล้วนะคะแน่นเลยนะคะคุณผู้ชมคะอ่ะแล้วเราก็ไปซื้อของที่เซเว่นนะคะเราช็อปที่เซเว่นช็อปที่ตลาดนะคะแล้วก็ช็อปที่โลตัสค่ะคุณผู้ชมเราได้ขนมปังมานะคะอันนี้เราจะเอาไว้ทานตอนเช้านะคะเป็นขนมปังปิ้งค่ะขนมนี้แบบชอบมากเลยบิ๊กเหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไร snack นะคะคุณผู้ชมค่ะสิบห้าบาทถุงละสิบห้าบาทนะคะนี่ค่ะไวตาอ่าเป็นโอวัลตินนะคะอันนี้โอวัลตินแล้วก็ซื้อนมสดมาด้วยนี่นมสดสี่สิบแปดบาทโดยประมาณผงคนออันนี้เป็นผงอร่อยนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่คนอขออนุญาตขออภัยอ่ะรสดีผิดยี่ห้อทุกอย่างเลย <laughs> รสดีนะคะแบบใช้รสดีนะคะเป็นผงพะโล้สำเร็จรูปนะคะเพราะว่าเราทำกับข้าวไม่อร่อยนะทำไม่เก่งเราก็ใช้เป็นผงสำเร็จรูปช่วยได้ยี่ห้อรสดีค่ะแล้วก็ผงนี้นะคะคุณผู้ชมไก่สไปซี่ต้องเป็นโลโบเลยนะคะอันนี้อร่อยมากนะคะตาโลโบนะคะสไปซี่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นกาแฟของคุณพี่นัทนะคะมอคโคนาค่ะน้ำผึ้งนะคะจะเอามาทานกับอะโวคาโดของพี่นัทค่ะน้ำส้มนะคะอันนี้เป็นน้ำเย็นของพี่นัทพี่นัทเอาเลยไหมคะกินเลยไหม
ยังแช่เย็นก่อน
อ่ะแช่เย็นก่อนนะคะ
ซื้อมาสองขวดค่ะ
สองขวดโอ้โหกลัวแต่แบบจะเอานะคะพี่นัทนี่เอาไปเลยค่ะดีโดใช่ไหมคะหรือเปล่าใช่ยี่ห้อดีโดไหม
ค่ะ สิบสอง
หรอ แล้วก็ซื้อยาคูมา เดี๋ยวอันนี้เราต้องเอาไปแช่ตู้เย็น ยาคูหนึ่งโหลเก้าสิบแปดบาทนะคะคุณผู้ชม ยาคูหนึ่งโหลเก้าสิบแปดบาทค่ะ ในของแช่นะคะ แล้วก็โอ้อะไรเนี่ย อ่ารสดี รสดีเมนูหมักย่างนะคะ อันนี้พี่นัทจะเอามาทำหมูหมักค่ะ พี่นัทเอานี้แช่ก่อน นี่นะคะ เอานี้ไปแช่ก่อนนี่ นี่ยกไป นี่ค่ะ
ช่วยยกน้องแหม่มหน่อยค่ะพูดอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้ไก่ค่ะ ปีกไก่บนนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไก่บนค่ะคุณผู้ชม ปีกไก่กลาง อันนี้ประมาณสี่สิบกว่าบาทนะคะ แล้วก็หมูนะคะ พี่นัทเขาจะเอามาทำหมูหมักนะคะคุณผู้ชม แล้วเราก็ไปซื้อผักมา ผักถุงนี้เก้าสิบแปดบาทนะคะ เราจะมาทำจับฉ่ายนะคะ แล้วก็ใส่กะหล่ำด้วยนะคะ พี่นัทบอกว่าอยากทานฟักทอง พี่นัทบอกว่ามันจะเข้ากันไหม แหม่มบอกว่าน่าจะเข้าค่ะ อ่ะ เราต้องลองดูนะคะ ก็คือเน้นผักนะคะคุณผู้ชมค่ะ เน้นผักนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูที่แหม่มจะทำเอาไว้ทานวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยทำตอนเช้าดีกว่าจะได้สดๆ อุ๊ย อันนี้อะไรอะพี่นัท แบนตะแต่ อันนี้คือ ปลาตะเพียนทอดของแหม่มเองนะคะ กับข้าววันนี้ค่ะ หกสิบบาท อันนี้คืออะไร น้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาร้าของแหม่ม ยี่สิบห้าบาทค่ะ แล้วเอานมอันนี้ไปแช่ค่ะ แล้วก็หมูนะคะพี่นัท นี่ค่ะ นะคะ หมูค่ะ แล้วก็เรามีน้ำผึ้งด้วยเนาะ แล้วแหม่มก็เอาทิชชู่มา อันนี้น่าจะสามสิบกว่าบาทนะคะ ทิชชู่ของโลตัสค่ะ เอาไว้เช็ดของ ข้าวนี้ประมาณสองร้อยสิบห้าบาท เราซื้อข้าวตาฉัตร ข้าวหอมมะลิใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาจะมีหลายยี่ห้อ แล้วก็จะเป็นแบบข้าวเก่าข้าวใหม่ วันนี้เราอยากทานข้าวใหม่นะคะ ก็ซื้อ อ่า ยี่ห้อนี้มา เพราะว่าข้าวที่คุณพ่อให้มาจากอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้นี้มาด้วยค่ะ โอ้โห เค้กของแหม่มตีลังกาแล้วพี่นัท เค้กของแหม่มตีลังกาแล้วนะคะ ปังสยามซื้อที่เซเว่นนะคะ คุณผู้ชมประมาณ สี่สิบ กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็น แล้วก็ซื้อเห็ดมานะคะ อันนี้จะเป็นเห็ด นางฟ้าภูฐานนะคะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ คุณผู้ชม เห็ดนางฟ้าภูฐาน ยี่สิบห้า บาทนะคะ พี่นัทแบบขอถุงนั้นหน่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แบบน่าจะยังไม่ทานปลาดุกนะคะ เพราะว่า เราซื้อปลา ตะเพียนมาแล้ว อันนี้เดี๋ยวแช่ตู้เย็นเอาไว้กินพรุ่งนี้ละกัน แล้วก็จะมีเป็นยำวุ้นเส้นนะคะ คุณผู้ชม สองเมนูนี้นะคะ ซื้อมา หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ ร้านส้มตำเว้ยเฮ้ยนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบทานข้าวแล้ว อ่ะ เก็บก่อน เราก็ซื้อกล้วยมาด้วยนะคะคุณผู้ชมหวีใหญ่มากๆเลยเขาบอกว่ากล้วยปลูกในกรุงเทพนี่เองในซอยรามอินทรานี้นะคะคุณผู้ชม ทางร้านค้านะคะเขาขายอยู่ที่ เอ่อหวีละสี่สิบห้าบาทนะคะหวีใหญ่จัมโบ้มากๆแบบลองนับแล้วเหมือนจะได้ประมาณสิบหกลูกหรือเปล่าเดี๋ยวนับใหม่นะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหกประมาณสิบหกลูกนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาแกะกับข้าวกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราจะเทกับข้าวแล้วนะคะคุณผู้ชม เทยำก่อนเลยนะคะมียำ อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นแบบมีความรู้สึกว่า เขาใส่ เขาใส่แบบเครื่องให้เยอะมากนะคะ รู้สึกหิวมากเลยตอนนี้ท้องร้อง แกะยำวุ้นเส้นก่อน เราไปซื้อที่ตลาดรามอินทราสิบสี่ซอยมายาลาบนะคะคุณผู้ชม หวีเหมือนวุ้นเส้นจะ ป่องๆและเป็นพองๆโอ้โห วุ้นเส้นอืดแล้วค่ะ วุ้นเส้นอืดแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอา ปลาดุกมาใส่จานด้วยดีกว่า เพราะว่า อ่ะ กินไม่กินเราก็ กินไม่กินเราก็ อ่าเอาใส่ไปเลยเพราะว่าถ้ากินไม่หมดก็พรุ่งนี้กินได้อีกนะคะ ปลาดุก รวมกันสองเมนูนี้คือ หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ แล้วก็มีปลา นี่ค่ะ มีปลา ตะเพียนแล้วก็อีกอันนึงแบบไม่แน่ใจเขาเรียกปลาอะไรเขาแถมมาให้นิดนึงนะคะ ปลาจีนอ๋อเขาเรียกปลาจีน ปลาทับทิมกับปลาจีน แม่ค้าแถมมาให้นิดนึง เอาใส่อันนี้ไปทำร่วง เอาทิ้งก่อนอืม นี่นะคะ ขยับมานิดหน่อย อ่ะโอเค อันนี้คือปลาตะเพียนนะคะ แล้วก็แบบจะกินน้ำพริกด้วยค่ะคุณผู้ชม โอ้โห แล้วก็น้ำจิ้มอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มของปลาดุกค่ะน้ำจิ้มปลาดุกเดี๋ยวเรามาเทเลยนะคะ เทใส่ถ้วยนี้ก็แล้วกัน โอ้จะกินไหวไหมเนี่ยไอ วัตถุดิบของยำมีแต่ชิ้นใหญ่ๆเพราะว่าแบบรักษารากฟันอยู่ แต่ให้พี่นัทกินก็แล้วกัน อันนี้เทน้ำจิ้มเลยค่ะ ชีวิตกรุงเทพนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ทำกับข้าวไม่เก่งด้วย ก็ต้องไปซื้อที่ตลาดนะคะ น้ำจิ้มเสร็จแล้ว แล้วก็ น้ำพริกค่ะ เราใส่ถ้วยนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเหลือแหม่มก็จะได้ปิดฝา แล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ทานอีกได้ค่ะ มีน้ำพริกปลาทูปลาร้า ยี่สิบห้า บาท เขาตำให้ใหม่เลยนะคะคุณผู้ชม ตำใหม่ทุกครกค่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วเมื่อกี้ลืมแจ้งคุณผู้ชมว่าเราซื้อสังขยามาด้วย อันนี้ ยี่สิบ บาทค่ะ หกเลยอ่ะเมื่อสักครู่นี้ น้ำแบบไหลเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ยี่สิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เราขอตัวตักข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย